สวัสดีครับ SSC Timepiece ครับ คุยอะไรกันดีครับ
เวลาเราดูหน้าตัวเองในกล้องก็จะรู้สึกว่าตัวเองสู้นภัสไม่ได้เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ความรู้ในกาก็ไม่ปึกขนาดนั้นด้วย
ไม่เป็นไรเรามั่วๆ
ใช่ เน้นความมั่วและความหาตลกโหกพา
<laughs> เราเน้นความฮา
วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Breguet เราพูดหลายครั้งแล้วเรื่อง Breguet แต่ต้องบอกเลยเป็นแบรนด์ที่พูดไงก็ไม่จบ เพราะอะไรรู้ไหม Breguet เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
ใช่ใช่ใช่
และ Breguet เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ต้องพูดว่าคนที่ไม่รู้จะซื้ออะไร เดินเข้าไปช็อป Breguet มีของให้เลือกเยอะ เพราะ Breguet มีลายการผลิตเนี่ยที่เป็นดำน้ำด้วย ที่เป็นเดรสด้วย ที่เป็นนักบินด้วย
แล้วเป็นคลาสสิกก็มี ประเด็นคือเสน่ห์ Breguet มันอยู่ตรงไหน
Breguet เนี่ยต้องบอกประวัติศาสตร์พอพี่เล็กพูดเมื่อกี้เกริ่นกับเรากันมาเนี่ย Breguet เนี่ยมี2สิ่งที่นาฬิกาทั้งโลกต้องเคารพ
อืม
อย่างแรกก็คือ Breguet numerical
อืม
ก็คือเลข numeric ฟอนต์ของ Breguet เนี่ย ถือเป็นฟอนต์สามัญที่คนเอาไปก๊อปปี้ใช้กันเยอะมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เราเห็นนาฬิกาสวยๆเนี่ย เราจะเคยถามตัวเองว่าเอ๊ะแฟรงค์มูลเลอร์ที่มันเป็นเลขพวกนั้นน่ะนั่นคือแฟรงค์มูลเลอร์ฟอนต์ ซึ่งในการเวลาออกแบบเนี่ยการออกแบบตัวเลขเนี่ย Breguet เหมือนกับว่าเขา เป็นประวัติศาสตร์แล้วตัวเลขที่เขาเขียนแบบเลข12มันสวยเลข1มันสวย Breguet คนก็เลยพูดถึงอันนี้กันเยอะมาก ในยุคหลังๆเนี่ย micro brand เนี่ย ก็พยายามกึ่งๆก๊อป Breguet เหมือนกับ Breguet wannabe poor man's Breguet หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะ Breguet เป็นนาฬิกาที่เรียบๆ
และการไปใช้ฟอนต์ของเขามันผิดกฎหมายไหมฮะ
ส่วนใหญ่ไม่ผิดพี่เพราะว่าสิทธิบัตรมันเกิน100 ปีมัน มิกกี้เมาส์อ่ะตอนนี้ใครใช้มิกกี้เมาส์สบายนะครับ แต่อย่า
แต่ได้แต่ยุคเก่านะฮะ หนูยุคเก่าไม่ใช่หนูยุคใหม่อ่า
เพราะว่า license มัน cover ครบจบไปหมดละ
ครับ ครับ
และอีกอันหนึ่งก็คือ Breguet Hand Breguet Hand ก็จะเป็น วงกลมที่อยู่ตรงปลาย
อืม
พอ Rolex ก็เหมือนกันเห็นไหม Rolex เรามีไอ้กลมๆแล้วมีเขียนเหมือนเป็นสามเหลี่ยมสามช่อง เราก็รู้สึกว่าอ๋อนี่เรียก Rolex Hand
หลกเขาเรียกว่าลูกออสฮะ
ลูกออส
ใช่ไหม
ไม่รู้แต่ผมบอกเลยนะนี่ไงคือสิ่งที่มันคือดีไซน์ที่เขาเรียกว่า ในโลกพยายามพูดว่า classic design
แต่ Breguet มันจริงๆมันมีอีกอย่างนึงซึ่ง ตุ้ยไม่เคยพูดเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือ Tourbillon
Tourbillon จริงเนี่ย Breguet เป็นคนทำ tourbillon คนแรกของโลก
อืม
ซึ่งเมื่อก่อน tourbillon ไม่ได้เป็นแบบอะไรมริสมาหลาขนาดนั้นจริงๆมันเป็น tourbillon ในนาฬิกาพก
ใช่ใช่
แล้วก็เป็น bridge มีกลาง
ใช่ใช่
คนชอบถามเยอะ tourbillon มีไว้ทำไมเพื่อนๆรู้ไหม ครั้งแรกเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ย tourbillon บอกว่า tourbillon เนี่ยพยายามลดแรงโน้มถ่วงของโลกเพื่อให้นาฬิกาเที่ยงตรงที่สุด
ใช่ใช่
ผมเลิกอิน tourbillon ไปเพราะว่า tourbillon มันซ่อมยาก
<laughs> แล้วถามว่ามันเที่ยงตรงกว่าจริงไหม
สองเนี่ย ไอ้เรื่องเที่ยงตรงเนี่ยสองเนี่ยถ้ามึงไม่ service มันก็ไม่เที่ยงตรงหรอก <laughs> พูดง่ายๆ tourbillon เหมือนกิมมิคหลอกขายแต่มันเท่
อืม มันเท่
มันมี story อับราฮัม breguet เป็นคนคิดค้น tourbillon ขึ้นมากรง tourbillon ก็เลยถูกเป็นประวัติศาสตร์ว่าเป็นนาฬิกาชั้นสูงที่มีราคาแพงคู่กับ Minute Repeater
ครับ
แล้ว
ซึ่ง Breguet เนี่ยเขาจะเป็น tourbillon แบบชนิดที่มีสะพาน
Tradition ใช่ Tradition tourbillon
ซึ่งสมัยใหม่ที่เขานิยมเอามาใส่กันในนาฬิกาส่วนใหญ่จะเป็น flying tourbillon
ใช่
นั้นหมายความว่า Breguet เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของฝ่าย traditional
ใช่
คือ Breguet ก็ tourbillon แบบดั้งเดิม
หน้าตา Breguet เนี่ยพี่เล็กรู้ไหมว่าเคสของ Breguet เนี่ยตัวที่พี่เล็กใส่อยู่ก็ยังดั้งเดิมคือมีเคสคำว่าคลาสสิกเนี่ยเขาใช้เคสเนี้ยมาเป็น100 ปี
อืม
ขาเนี่ย ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนขอบเหรียญขอบเหรียญขอบเหรียญฟัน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 ถ้าเกิดเราเล่นพระเครื่องนะ เดี๋ยวนี้ผมส่องพระพอเป็นเขาเรียกพระเหรียญก็จะหมุนข้างนะดูรอยตัดแต่ Breguet เนี่ยรอยตัดเขาจะเป็นการฟัน
อืม
ให้เห็นชัด มันก็จะเป็นความคลาสสิกของเขา
ครับ
ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เรามาพูดเรื่อง tourbillon เนี่ยต้องถามว่าเพื่อนอยากได้ tourbillon เพื่ออะไรวันนี้ ถ้านักสะสมไปแล้วเนี่ย ในฝรั่งเวลาเขาหลอกหรือว่าไม่เรียกฝรั่งหลอกเราเรียกว่าฝรั่งสอน passion เรา
อวยไหม
passion เราเขาจะเรียกว่า craftsmanship
อ่า
การที่มี tourbillon เนี่ยต้องใช้เวลากว่ากี่ชั่วโมงกี่วันในการฝนให้ได้ tourbillon เป็นความเป็น craftsmanship แต่ผมก็เลยบอกว่าจริงครับมันเป็น craftsmanship จริง เพราะว่าฝรั่งเนี่ยยิ่งล่าสุดเนี่ยผมเริ่มเสพข่าวใน TikTok บ้าง
อืม
คุณเชื่อไหมผมไปตามเพจของคนทำนาฬิกา IWC
อ่า
เขาโชว์ให้ดู
อืม
พี่รู้ว่า1วันน่ะ ช่างนาฬิกา IWC เขาพูดว่าเนี่ยเขานั่งรถไฟตื่นเช้ามาขึ้นรถไฟไปที่โรงงาน IWC วันนี้ไปดูซิจ็อบเราเป็นอะไรแล้วก็รีบมาเป็น Perpetual Calendar 1เรือนปุ๊บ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 1วันฮะทำเสร็จ1วันตอนเย็นอ้อกำลังจะรับงานใหม่หมดเวลาแล้วกลับบ้าน ทำได้1วันล้างเครื่องแม่งแพงไม่แปลกหรอกเพราะเงินเดือนแม่งโคตรแพง
<laughs> ก็ผมเคยคุยในคลิปให้เพื่อนๆฟังว่าจริงๆแล้วนาฬิกาสวิสที่มันแพงเนี่ยเพราะค่าแรงมันแพง
ใช่ <laughs> มาถึงนั้นมันก็โชว์ว่าเนี่ยมันกดกาแฟแล้วค่อยๆกินกินเสร็จแล้วมันก็กินขนมแคเชียนที่
<laughs>
IWC แล้วค่อยๆแชทกับเพื่อนก่อนแล้วค่อยมีอารมณ์แล้วก็ทำใหม่ เพื่อนๆรู้ไหมเพื่อนๆควรเปรียบเทียบกับอะไรไปดูช่างซ่อมนาฬิกาคนจีนที่มันเป็นกล้องเทพๆที่มันมีคนหนึ่งโอ้โหเราจะรู้สึกเลยโอ้ยเอเชียซ่อมนาฬิกาเก่งกว่าพวกมึงอีก <laughs>
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องช่างนาฬิกาเนี่ยจริงๆที่ยุโรปเขาจะเปรียบเปยเป็นศิลปิน
ใช่ craftsmanship
นั้นเขาก็จะไม่ไปควบคุมอะไรเขามากมายก็คือพูดง่ายก็คือให้เขาฟรีสไตล์เพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะมีเหมือนกับหมายกำหนดการว่าอย่าช้ากว่านี้ก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็ตามสบาย
เดือนที่แล้วเนี่ยเดือนกันยาเนี่ยวะมึงหยุดซัมเมอร์โอ้โหไลน์ไปเป็นไงไม่ตอบใครก็ไม่ตอบกูเห็นมึงลงรูปโอ้ไปเที่ยวบนเรือกัน
อืม อืม เขาเรียกว่า watchmaker holiday
ตามอะไรอารมณ์อะไรไม่มีใครตอบอะไรทั้งนั้น
นั่นเลย เรากำลังจะจัดแฟร์เนาะเราอยากจะรู้มันจะมาไหม เงียบ
อยากรู้ว่า อะไร
<laughs>
part ที่สั่งไว้ว่าจะให้มาโชว์เพื่อนๆพิเศษเป็นยังไงเงียบ
อืม อืมนั่นสิครับ อ่ะกลับมาที่ Tourbillon กลับมาที่ Tourbillon เพื่อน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 ตุ้ยก็พูดไปเกี่ยวกับเรื่อง Tourbillon เนี่ยเป็น craftsmanship เป็นอะไรอะไรอะไรก็ตามแต่เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยมันจะมี Tourbillon ของค่ายจีนออกมาเพื่อนๆสังเกตไหม
เดี๋ยวตอนหน้าเราค่อยพูดกัน
เอาเหรอ
ตอนหน้าเราค่อยพูดกันเรื่อง Tourbillon จีน
อืม
แต่ตอนเนี้ยเราจะพูดเรื่อง Breguet ว่าประวัติศาสตร์เนี่ย
อ่า ครับ
ทุกๆแบรนด์อ่ะก็เลยพยายามพูดว่า craftsmanship ที่แพงที่สุดของเขาอะพี่คือ Tourbillon
ครับ
Breguet ก็จะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่พยายามพูดเรื่องนั้นแต่ Breguet เนี่ยอยู่กับSwatch Group เขาถือว่าเป็นตัว top ของ Swatch Group ซึ่งก็มีเขากับ Blancpain ยืนคู่กันไว้ เวลาในฐานแต่สิ่งหนึ่งที่ Breguet ในประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยมีคนอินผมรู้สึกนะคนไทยยังไม่ค่อยชอบสายหนัง
อืม
ถ้าไม่ใช่ mass นะพี่ในกลุ่ม mass นะ
อืม
คือคนแบบคนทั่วไปอ่ะก็ยังชอบสายเหล็กอยู่มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม Rolex Omega เนี่ยมันยังเป็นอะไรที่แบบ Rolex Omega TAG Heuer เนี่ยคนบอกว่าพี่รู้ไหมขนาดศิลปินที่เราให้เขาไปใส่อ่ะเขาส่งรูปมาผมก็ไม่เชื่อนะพี่ผมคิดเองว่าเขาใส่ Adox เนี่ยผมก็ไม่เชื่อนะว่าสายยางเขาแค่แบบสกปรกหรือเปล่า แล้วก็เลยไม่ใส่ช่วยเราโปรโมตต่อ พี่เขาถ่ายมาให้รูปมาให้เราเขาใส่จนสายยางขาด
อันนี้ก็เป็นเรื่อง Amazing ที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน
พี่คิดดูเดี๋ยวผมแบบอึ้งมากนี่เขาเพิ่งได้รับรางวัลสีสันอวอร์ดเพิ่ม
<laughs> อ่า
ผมบอกว่าเนี่ยเห็นไหมอดใส่นาฬิกาพี่ไปงานเลย
<laughs>
คือแบบพี่มันตีกองอะโชว์อะ แล้วสายมันขาดได้เลยอะแปลว่ามันต้องเป็นแรงควายมนุษย์อยู่ไม่ใช่แล้วอะวงโอลิมันเดย์นะไปดูได้
อืม อ่า
<laughs> หัวหน้าวงมันใส่จนขาดอะพี่
อืมไม่น่าเชื่อนะ
ผมอึ้งเลย
อืม
มันบอกว่าพี่ขอสายเหล็กได้ไหมยังไม่ได้มาขอพี่แต่คือผมอึ้งจริงๆคือผมแล้วมันบอกพี่สายเหล็กผมจะได้ใส่ได้ตลอดแล้วผมก็จะได้ใส่โปรโมทให้พี่ตลอดผมว่า
อืม
เฮ้ยมันแปลกจริงๆแปลกแบบ
อืม
ผมเลยรู้สึกว่า Breguet เนี่ยการที่มีสายหนังเนี่ย คนไทยก็ยังไม่อินครับ Blancpain คนไทยยังไม่ยกเว้นเขาเรียกว่าแบรนด์สำหรับ collector
อืม
ทุกวันนี้ Breguet ก็ยังเป็นแบรนด์สำหรับ collector
ครับ
ตอนที่แล้วอย่าง Panerai เนี่ย ผมว่า Panerai เป็นแบรนด์สำหรับ mass ไปแล้ว
ครับ
ไม่ใช่แบรนด์สำหรับ collector
ครับ
อย่างวันนี้นักสะสมเยอะเนี่ยเขา ไม่แปลกหรอกตอนหน้าเรามาคุยกัน Buren มันก็เป็นแบรนด์สำหรับ collector
ครับ
ซึ่งคงจะไม่ใช่แบรนด์สำหรับ mass มันเป็นเลยเป็นเหตุผลทำไม SSC เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตั้งที่สยามพารากอนบูติก
เพราะเราไม่ใช่แมส
ใช่ เพราะเราไปตั้งเนี่ยเราต้องไปคุยกับคุณอีกนานมากเลย เพื่อที่จะบอกว่านาฬิกาคุณจะซื้อเพื่ออะไร แล้วเสร็จคุณก็จะมาถามเราต่อ แล้วซื้ออันนี้ทำไมไม่ซื้ออันนั้นทำไมไม่ซื้ออันนั้นแล้วซื้ออันโน้นแล้วซื้ออันนี้แปลว่าเราต้องมีโจทย์ หรือมีคำถามกับตัวเองนิดนึงว่าทำไมเราถึงซื้อแบรนด์เนี้ย โดยที่เราจะไม่ซื้อแบรนด์ปกติ ถ้าเราคิดเป็น ของชนิดอื่นๆอ่ะมันก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังหา passion ให้ตัวเอง วันนี้ Breguet ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์พวกนั้นแหละ ที่กำลังถามว่าเราหา passion ให้ตัวเองแบบไหน
แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆคุณตุ้ยเขาก็เป็นแฟน Breguet นะ
ชอบครับชอบ
เขามี Breguet
เยอะมากครับ
ในแนวที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้อยู่เยอะเราเคยเอา Breguet เรียกว่าตัวดำน้ำป่ะ
ใช่ใช่
ของทาง
ตัวไหน Type 20 เหรอ Type XX เป็นนักบิน
XX XX อ๋อนักบินเหรอ
นักบิน ใช่ครับ
เขามีเยอะนะ
มีอยู่พอสมควร
มีอยู่เยอะนะ
แต่คือเราแค่บอกครับ คือบางครั้งเราถามว่า passion วันนี้เพื่อนๆเก็บนาฬิกา เพื่อนๆเก็บนาฬิกาเพราะคิดว่ามันลงทุนไปเท่าไหร่ และเพื่อนๆมีความสุขในการใส่มันแค่ไหน ผมคิดว่า Breguet อาจจะเป็นตัวตอบโจทย์ในหลาย ๆ ครั้ง
มันตอบโจทย์ในแง่ของที่พูดง่ายๆก็คือ ศิลปะ นวัตกรรมแต่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในแง่ของการลงทุน
อีกสองตอนเราก็จะมีการคุยเรื่องการลงทุนในการมือสองไม่แน่นะ Breguet มันอาจจะตอบโจทย์พี่ลงทุนก็ได้
นั่นก็มาลองดูกัน
อ่ะโอเคงั้นสัปดาห์นี้พอดีกว่า เดี๋ยวยาวอีกแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ